ดูง่ายๆขายได้จริงสองนาทีรู้เรื่องนะครับมาดูกันเลยนะครับคลิปนี้ทำคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทเป็นเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยนะครับรุ่นใหม่แบบนี้นะครับหรือว่าตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดถึงปีหกสิบสี่เลยนะครับนี่ลองลองลองเช็คดูนะครับเช็คง่ายๆนะครับเอาเหรียญมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับเอาแม่เหล็กดูดนะครับเหรียญ หนึ่งบาทรุ่นใหม่นะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเนี่ยเจอแม่เหล็กดูดแบบนี้ อันไหนที่แม่เหล็กดูดติดหยิบออกนะครับหยิบออกไปเลยนะครับแล้วก็ดูดอีกนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับนี่ครับแม่เหล็กดูดติดนะครับเหรียญปกติทั่วไปดูดออกนะครับ ดูดไปเรื่อยๆนะครับดูดไปนะครับอ่าแม่เหล็กดูดติด เอาออกนะครับแม่เหล็กดูดติดเอาออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้หนึ่งเหรียญแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับนี่ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดแบบนี้ นั่นแหละครับเจอแล้วครับเจอแม่เหล็กดูดไม่ติดของเหรียญรุ่นใหม่ รับซื้อนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่สามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับอันนี้เหรียญนี้พบเจอในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับอันนี้ผมดูดออกให้ดูเลยนะครับนี่นะครับไม่ดราม่านะครับใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับผมมารับซื้อมาตามหาคนที่เชื่อแล้วก็คนที่จะส่งมาขายนะครับใครที่ไม่มีไปหาก่อนนะครับมีแล้วค่อยมาคุยกันนะครับว่ามีครับมีค่ะนะครับก็มีก่อนค่อยมาคุยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบแม่เหล็กดูดไม่ติดแบบนี้นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ